สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมน็อตครับ นายธิติ ทุมพรครับ
สบายๆไม่ต้องซีเรียส ก็เล่นมาตั้งแต่แมตช์แรกเลยใช่ปะ
ครับ ก็น่า12แมตช์นะพี่
เหรอ
ครับ
ลงทุกแมตช์เลย
ทุกแมตช์แล้วครับ
นอกจากพี่เต้ยก็มีน็อตนี่แหละครับ ที่เล่นมาทุกแมตช์แล้วก็ มีแมตช์ไหนที่แบบมันยากวะตั้งแต่เล่นมา
สำหรับผมว่ายากทุกแมตช์นะพี่
ไม่ยากทุกแมตช์เลยเหรอ่ะ
ครับ
และเกมไหนที่ว่าเราชอบสุดมา
ชอบสุด ผมก็น่าจะชอบเกมที่ชนะอุทัยธานีแหละครับ เป็นแมตช์ปลดล็อกแรกของเราอะ ชนะนัดแรกของเรา
แต่แมตช์นั้นเล่นดีนะ
ครับ บวกกระดวงด้วยครับ
แล้วแมตช์ระนองอะที่เราทำประตูได้อะ
ก็ ดีใจครับ แต่ว่าเสียดายที่แพ้ครับ
อ๋อ ก็คือก็ดีใจแต่ว่ามันก็แพ้นะ
ครับ
ล่าสุดเราไปเยือนเชียงใหม่ ลูกนั้นก็ได้จากเรานะที่สกัดแล้วบอลมันเข้าทายติ๊กใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วส่งให้ไอ้คิง
ส่งให้ คิงครับ
เอ็งคิดว่ามันจะยิงว่าลูกนั้นอะ
ผมคิดว่าจะตอนแรกคิดว่าจะไม่ยิงครับ คิดว่าจะจ่าย แต่ว่าลูกเก่งแกอยู่แล้วครับ ยิง
ไม่ใช่มั่วนะ
ไม่มั่วครับไม่มั่ว
ก็แมตช์นี้เรากลับมาเล่นในบ้านเจอราชนาวี เป็นไงบ้างสภาพทีมเราตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็พร้อมครับ สภาพทีมพร้อมมากครับ
ก็4แมตช์สุดท้ายล่าสุดยังไม่แพ้ใครนะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นฟอร์มที่ดีครับ
ดีขึ้นเรื่อยๆก็
ครับผม
ไม่มีปัญหาสำหรับเราสภาพร่างกาย
ไม่มีครับ เต็มที่ครับ
เต็มที่
เต็มร้อยครับ
โอเคก็ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อย
ก็ ฝาก แฟนๆนะครับขอนแก่น FC ครับ ช่วยกันมาเชียร์ครับ ผมว่าเกม วันเสาร์นี้ต้องเป็นเกมที่สนุกครับ แล้วพวกเราจะเก็บ3แต้มครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับน็อต
ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ เสาร์ที่อะไรเตะวันอาทิตย์ เรื่องอะไร